บ้านคุณกุหลาบเป็นใต้ถุนสูงด้านล่างมีชุดรับแขกและมีโต๊ะทำงานขนาดกลางเก็บเอกสารไม่สำคัญคุณย่ากุหลาบหยิบสมุดบันทึกเล่มใหญ่ปกสีน้ำเงินมาเปิดดูบัญชีลูกหนี้แล้วขีดฆ่าชื่อเธอคุณยายละเอียดอายุห้าสิบกว่าๆพอๆกับคุณย่ากุหลาบคล้ายกันที่ความใจดีคุณยายอายุเยอะแล้วแต่ทำงานที่นี่มาตั้งแต่สาวๆเธอเองก็หวังว่าเมื่อตัวเองเรียนจบหางานทำได้จะให้คุณยายได้ใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป หญิงสาวยิ้มกว้างที่ปลดหนี้ได้แม้รู้ดีว่าถ้าหาเงินค่าเทอมไม่ทันก็ต้องมากู้อีกแต่อย่างน้อยก็ได้ใช้หนี้หมดไปรอบหนึ่งเธอยกมือไหว้ลาแล้วเดินไปที่มอเตอร์ไซค์คันนอเก่าหยิบหมวกกันน็อกมาสวมเสียงหัวเราะพูดคุยของผู้ชายทำให้เธอเผลอหันไปมองอย่างงอไม่ตั้งใจชายหนุ่มสามคนเดินลงมาจากชั้นบนแต่ละคนแต่งตัวเนียบอย่างกับออกมาจากนิตยสารแฟชั่นออนไลน์ผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆนิรินหรี่ตามองแล้วก็หันขวับกลับมาเมื่อรู้สึกว่าคนที่เธอมองจ้องมองกลับเธอสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขึ้นรถสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกไปทันที มีอะไรเหรอครับคุณย่าไม่มีอะไรหรอกแต่ใส่ชุดนักศึกษานี่ครับ แอนดริวตาไวอาถามไม่ได้คุณย่ากุหลาบหัวเราะชอบใจแวบหนึ่งก็แอบคิดไม่ได้ว่าถ้าเสือผู้หญิงอย่างตาหัสวีถูกยายหนูนิรินปราบได้จะเป็นยังไงหัสวีไม่ทันมองจึงไม่ได้สนใจอะไรเวลานี้เขาแค่คิดว่าจะเอาตัวรอดยังไงในชีวิตหนุ่มโรงงานก็ปวดหัวจะแย่แล้ว ตอนที่สี่นิรินเพิ่งขับมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านพร้อมตะกร้าผ้าที่เอาออกไปซักที่ตู้ซักผ้าแบบหยอดเหรียญที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าเสื้อผ้าชุดนักศึกษาของเธอและชุดนักเรียนของน้องๆจะซักเครื่องส่วนเสื้อผ้าชุดธรรมดานั้นเธอซักด้วยมือรวมถึงเสื้อผ้าของคุณยายด้วย แต่เมื่อเปิดประตูเข้าบ้านเช่ามานั้นเธอก็ต้องชะงักที่เห็นคนที่เธอต้องเรียกแม่นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้านหนูดีน้องสาวตัวเล็กยังไม่ประสีประสานั่งบนตักแม่ในขณะที่นริศที่ยกจานผลไม้เข้ามาชะงักไปเมื่อเห็นพี่สาวเข้ามาในบ้านมาช่วยยกตะกร้าผ้าไปไว้หลังบ้านหน่อยนิรินบอกพยักหน้าเรียกน้องชาย ครับนริศตอบเสียงเบาแล้ววางจานผลไม้ที่โต๊ะเตี้ยๆตรงหน้าแม่ น้องเป็นผู้ชายเรียกไปใช้งานแบบนี้ได้เหรอคนเป็นแม่ทำหน้าไม่พอใจนัก ทำไมเป็นผู้ชายไม่ต้องซักผ้าล้างจานทำงานบ้านเหรอ นิรินพูดเสียงกระด้างแล้วแม่มาทำไม นี่กูเออฉันเป็นแม่นะจะกลับบ้านตัวเองไม่ได้หรือไง นางลัดดาแม่ของเด็กทั้งสามขึ้นเสียงใส่แต่เมื่อเห็นแม่ของตนเดินออกมาจากในครัวก็หุบปากลงทันที รู้ว่าเป็นแม่ก็ทำตัวให้สมกับที่เป็นแม่หน่อยสินิรินยังคงบ่นอย่างไม่เกรงใจเจอหน้าแม่แทบนับครั้งได้แต่ละครั้งก็หาเรื่องมาให้คุณยายปวดหัวตลอด พี่รินนริศปรามพี่สาวแล้วมองไปทางคุณยายละเอียดไม่ว่าจะต่อว่าอะไรแม่ตัวเองไปก็กระทบคุณยายทั้งนั้นกลายเป็นน้องชายวัยสิบสี่ที่เตือนสติพี่สาวทำให้นิรินอดหัวเสียไม่ได้ เธอได้แต่หัวเสียจะยืนอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ จึงเอาเรื่องงานมาอ้างเพื่อหาเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับแม่ วันนี้หนูต้องออกไปช่วยเจ้อนงเร็วหน่อยนะ เจ้อนงเจ้อนงให้แกไปทำอะไรนางรินขายลูกชิ้นทอด นิรินจำใจตอบเธอรู้ดีว่าแม่กับเจ้อนงไม่ถูกกันตั้งแต่สมัยสาวๆเจ้ก็ไม่ใช่คนดีเด่นอะไรมากแต่ก็ช่วยครอบครัวเธอหลายครั้งในขณะที่แม่ไม่เคยเหลียวแล ขายลูกชิ้นทอดแกดิ้นรนเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อขายลูกชิ้นทอดนี่นะถ้าจะทำงานแบบนี้จะไปเรียนทำไมให้เสียเงินเสียเวลาสู้มา มีผัวให้ผัวเลี้ยงนะเหรอไม่เอาหรอก นี่อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ พอแล้วแล้วนานๆเจอกันทีก็อย่าทะเลาะกันเลย คราวนี้คุณยายออกปากห้ามปรามก่อนจะหันไปคุยกับลูกสาวกลับมาบ้านคราวนี้จะอยู่กี่วันละจะได้ให้เตรียมที่หลับที่นอนให้ ก็แม่อ้ำอึ้งแล้วมองไปทางลูกสาวคนโตฉันมีเรื่องมาให้แม่ช่วยหน่อยนะ หึ นิรินหัวเราะในลำคอแล้วยกมือขึ้นกอด็อกเอนหลังพิงกรอบประตูรอฟังว่าคราวนี้แม่จะเอาเรื่องอะไรมาให้ยายปวดหัวอีก ฉันว่าจะขายของที่ตลาดนัดจะเอาพวกเครื่องสำอางมาขายฉันไปอบรมมาแล้วนะสินค้าเขาดีจริงๆมีดาราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเขาให้เอาสินค้ามาขายก่อนแต่ต้องวางเงินมัดจำเรื่องเงินนะไม่มีให้ยืมหรอกนะคุณยายพูดขึ้นแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ลำพังเงินเดือนของนางก็เลี้ยงดูหลานสามคนแทบไม่พอแล้ว ที่ยังพอเลี้ยงหลานไว้ก็เพราะนิรินขยันทำงานพิเศษทั้งที่ตัวเองก็เรียนหนักและยังต้องไปยืนขายลูกชิ้นทอดกว่าจะถึงบ้านก็ตีหนึ่งไปแล้วได้นอนไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องรีบไปมหาวิทยาลัยอีก ก็บ้านไงแม่บ้านแม่จะให้ยายขายบ้านให้แม่เหรอเป็นบ้าหรือไงคิดเรื่องบ้าๆแบบนี้ออกมาได้ นิรินแทบปรี๊ดแตกไม่คิดว่าแม่จะพูดเรื่องนี้ ไม่ได้บอกให้ขายแค่ให้เอาบ้านไปจำนองต่างหากล่ะ คนเป็นแม่พูดขึ้นแต่ลดเสียงลงแค่เอาไปจำนองบ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมฉันขายของได้เงินแล้วจะเอามาจ่ายหนี้ให้เองแม่ช่วยฉันหน่อยนะคุณยายนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยถามต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะแค่สองแสนนะแม่ สองแสน นิรินพูดเสียงดังพูดเหมือนเงินบาทสองบาทก็ใช่ไงลงทุนทำธุรกิจก็ต้องใช้เงินแสนทั้งนั้นแล้วแม่แน่ใจได้ยังไงว่าจะขายของได้เงินคืน ก็บอกไปแล้วไงว่าไปอบรมมาแล้ว ดาราดังเป็นเจ้าของด้วยยังไงก็ขายได้ขี้คร้านจะสต็อกของไม่พอเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์ไปขายตลาดนัดอีกโอ้ยเงินแสนสองแสนเผลอเผลอแป๊บเดี๋ยวก็ได้คืนเนี้ยเนี้ยฉันเอาตัวอย่างมาด้วยนะมีอย.มีเลขจดทะเบียนชัดเจนตัวเลขมัวเอาหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มีเงินก็จ้างโรงงานพิมพ์กล่องได้แล้วนะนิรินรับกล่องเครื่องสำอางมาพลิกดูไปมา เธอไม่ใช่คนแต่งหน้าแต่งตัวนักพูดง่ายๆคือไม่มีเงินนั้นแหละใช้แต่แป้งเด็กกับเจลล้างหน้าลิปสติกที่ใช้เป็นลิปมันธรรมดา หนูไม่เห็นด้วยหรอกเงินสองแสนมันไม่ใช่น้อยๆเกิดแม่เจ๊งขึ้นมาก็เป็นหนี้โดนเขายึดบ้านแล้วพวกหนูจะไปอยู่ที่ไหนที่ผ่านมาแม่ก็ให้ยายไปกู้ยืมเงินมาให้ไม่เห็นเอาเงินมาคืนเลยมีแต่ยายกับหนูนี่แหละที่ใช้หนี้ให้เอ๊ะอีนี่มันยังไงนะพูดเจ๊งอะไรออกมาปากไม่เป็นมงคลแม่ก็อดตวาดลูกสาวคนโตไม่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก บ้านนี้ก็ไม่ใช่ของแกแกจะมาห้ามได้ยังไง ไม่ใช่บ้านหนูแล้วก็ไม่ใช่บ้านแม่ด้วย นิรินไม่ยอมแพ้ถ้าไม่มีบ้านหลังนี้พวกเธอก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนกันแล้วอีลูกสะพีนี่คงโดนนางอนงมันเสี้ยมให้ละสิถึงได้กล้าปากดีใส่แม่ขนาดนี้ทำตัวไม่สมกับเป็นแม่แล้วยังจะให้นับถืออีกเหรอ นิรินเถียงอย่างเหลืออดน้องสองคนแม่ก็ไม่เคยเลี้ยงดูค่าเทอมก็ไม่เคยหาเงินมาให้ยังจะเรียกตัวเองว่าแม่อีกเหรอ นางรินแงน้องคนเล็กร้องไห้โฮออกมานิรินได้สติรีบปราดเข้าไปอุ้มน้องสาวตัวน้อยไว้ นริศที่เพิ่งตากเสื้อผ้าเสร็จแต่ก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันก็รีบเข้ามาดูพี่สาวคนโตอุ้มน้องสาววัยแปดขวบที่ร้องไห้จ้าโอโอหนูดีคนเก่งไม่ร้องนะคะพี่รินขอโทษที่ทำเสียงดังนะ นิรินปลอบนฤดีน้องสาวตัวน้อยแล้วมองไปทางนริศที่ยืนอยู่ใกล้ๆบ้านนี้ผู้ชายคนเดียวนริศแค่สิบสี่แต่ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่เพื่อดูแลคนในครอบครัว นริศพาหนูดีไปอ่านหนังสือนิทานที่พี่ซื้อมานะได้ครับนริศอุ้มน้องสาวแล้วพาไปที่ห้องของตัวเอง น้องยังเล็กไม่อยากให้เห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกันยังไงหนูก็ไม่เห็นด้วยที่แม่จะเอาบ้านไปจำนองแกพอแล้วคุณยายที่เงียบมานานพูดขึ้น ก็จริงอย่างที่รินมันพูดกี่ครั้งแล้วที่แม่ใช้หนี้ให้แกเงินที่ยืมไปที่ละสี่ห้าหมื่นก็มีแค่แม่กับรินที่หาเงินไปใช้หนี้คืนให้ใช้หนี้หมดก็หาหนี้มาให้ใหม่คราวนี้แม่ไม่ยอมแล้วจริงๆคนเป็นลูกหัวเสียลุกขึ้นคว้ากระเป๋าและเครื่องสำอางในมือนิรินแล้วเดินกระแทกส้นเท้าออกไปทันที นิรินถอนหายใจเฮือกใหญ่แต่เมื่อเหลือบตามองเห็นคุณยายหน้าซีดก็รีบประคองให้นั่งลงหนูชงยาหอมให้นะคะคุณยายละเอียดพยักหน้ารับนิรินจึงรีบไปละลายยาหอมมาให้คุณยาย อย่าไปทะเลาะกับแม่เลยนะยายรินไม่ได้อยากทะเลาะแต่มันยอมไม่ได้นิรินหัวเราะออกมาจริงๆเธอไม่อยากยอมรับว่านิสัยดื้อและเถียงเก่งมาจากแม่ของตัวเอง หนูยอมให้แม่เอาบ้านไปจำนองไม่ได้ยายรู้คุณยายจิบยาหอมแล้วอาการดีขึ้น แต่ก็ไม่อยากให้แม่ลูกทะเลาะกันคณิรินรับปากให้คุณยายสบายใจแต่เพื่อปกป้องคนในครอบครัวเธอยอมปากร้ายโดนด่าเป็นลูกสรพีก็ยอมวันนี้ต้องออกไปเร็วเหรอลูกคุณยายเปลี่ยนเรื่องเพราะไม่อยากเห็นหลานเครียดเรื่องแม่ตัวเองค่ะถ้าคุณยายไม่เป็นอะไรหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะออกไปเลยค่ะ ไปเถอะหลานยายก็ไม่อยากให้หนูทำงานเลิกค่ำมืดแบบนี้นิรินยิ้มให้เธอรู้ดีว่าเป็นคนจนเลือกมากไม่ได้แต่ถ้ามีหนทางที่ดีกว่านี้เธอก็ไม่อยากทำงานเลิกดึกแบบนี้เหมือนกันตอนที่ห้าเสียงดนตรีกระหึ่มเคล้ากับแสงสีในผับหนุ่มเนิร์ดอย่างต้นหนนั่งขยับเท้าตามจังหวะเพลงตลอดเวลาแอนดริวมองเพื่อนซีแล้วก็ส่ายหน้าไปมาถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนคงรู้สึกประหลาดดีที่เห็นหนุ่มเนิร์ดมานั่งฟังเพลงแบบนี้ ไม่สนุกเหรอไอวีเห็นกินเหล้าอย่างกับน้ำไม่สนุกหัสวีตอบแอนดริวไปตามตรงตอนกลางวันขับรถวนดูรอบเมืองไม่เห็นมีอะไรเจริญหูเจริญตาเลยสักนิดนี่เขาต้องทนอยู่สถานที่แบบนี้จริงๆเหรอ อดทนเอาหน่อยทำตัวดีๆประเดี๋ยวคุณย่าก็ส่งมึงกลับกรุงเทพเอง กูไม่อยากกลับกรุงเทพกูอยากกลับอเมริกาหัสวีถอนหายใจ คิดถึงแฟนเก่าเหรอต้นหนที่ดื่มน้ำอัดลมหันมาถามเพื่อนแม้จะฟังเพลงอยู่แต่ก็ได้ยินเพื่อนคุยกัน ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ